If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมก็เราก็อยู่กับผมไอตีบายแกลแจ็คพอตนะครับผมเล่นวัวจนจะแดกหญ้าอยู่แล้วเนี่ยกูเล่นทุกวี่ทุกวันจริงๆเลยนะครับผมคนอื่นเบื่อไม่เบื่อไม่รู้แต่กูไม่เบื่อเพราะมันแตกไงเพื่อน ดีดเฉยกูนี่เหมือนคนดีดนะ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็เหมือนเดิมเลยนะกลุ่มแกลแจ็คพอตท่านไหนที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะฮะผมไม่ควรพลาดเลย ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผมตอนนี้เที่ยง7 โมงเช้านะครับผมช่วงเวลาเดิมที่เราเคยเล่นกันเล่นเดี่ยวนี้ ก็ไปเลยนะครับก็คลิปนี้อาจจะได้ลง ไม่แน่ใจวันพุธหรือเปล่านะก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะอัดตั้งไว้พอดีว่า วันอังคารนี้ไม่ว่างนะฮะอัดตั้งไว้เลยแล้วกันอาจจะลงวันพุธนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด sub กันด้วยเด้อ ไป พกมา 1,000 นะครับซึ่งเราจะ50หมุน bet 10ก่อนนะครับผมไม่ลงไม่รีบอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนนะ เพราะเพิ่งได้มาแบบใช้ได้เลยนะแต่มันค่อนข้างเกลือรอบที่แล้วอะรอบนี้หวังว่านะครับมันจะแตกโคตรเหมือนโคตรหมีให้เรานะท่านผู้ชมขอสัก 10K up นะเพราะเราพกมา 1K ซึ่งมันจะให้เราหรือเปล่าพี่วัวนะครับผมปั้นจะแดกหญ้าแล้วเดี๋ยวกู เล่นวัวจะกินหญ้าเลยนะไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย ใครที่เบื่อเกมนี้นะอยากเล่นเกมไหนนะคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะไม่ใช่คอมเมนต์แรกดิคอมเมนต์มานะไม่ใช่ <laughs> คอมเมนต์แรกเฉยติดปากกันติดปากพูดทุกคลิป นะก็คอมเมนต์กันมาได้นะขอได้อยากให้เล่นเกมอีหยังนะครับผม แต่ไม่แตกก็ไม่รู้นะเล่นให้ดูเฉย <laughs> ถ้าไม่แตกก็จะลงนะผมเพราะว่าเรา ชอบแบบรีวิวนะฮะสมจริงสมจัง สมจริงสมจังซะเหลือเกิน เกมหนึ่งเล่นไป10 รอบกว่าแตก มาดอกแรก คูณ10โล่งเลยโล่งเลยคือว่าค่อนข้างมาอยู่นะจาก เขาเรียกว่าจากรอบที่แล้วนะครับพากันมาประมาณ10 กว่านาทีเองนะจริงๆก็มาต่อเนื่องกันเลยค่อนข้างที่จะไหลต่อเนื่องอยู่นะ เพราะเรานวดกันมาแบบโคตรนานเนี่ยบอกเลยว่าโคตรนานจริงเกมที่แล้ว แม่งกว่าจะมานะบางทีบางรอบเนี่ยปั่นกันแบบ นี่ขนาดออโต้เลยกูยังก็เมื่อยแทนแหละคิดดูดิ แล้วถ้ากดเองเนี่ยขนาดไหน เบ่งเก่งเหลือเกินเบ่งแล้วเสียงแล้วปวดขี้กันเลยทีเดียวเชียวเฮ้อเฮ้อ เสียงนี่แสบดากมากเหมือนเดิมพี่วัวเรานะ เก๊กรอใส่แว่นก่อนอู้ทองมาเป็นกองมาเป็นก้อนเลยนะท่านผู้ชม ไปดีโกงไปดีกูดกันไปหนึ่งที จะ 2K แล้วนะตอนนี้ เบ่งรัวๆเลยพี่วัวนะ เอาที่เองบายใจเลยมาลูกมา30ทีเผื่อไปอีก30ที โบะบะ บะโบะ ยังไม่โดดยังอีกเบ็ด30ยังอีก ซ้ำรอยรอบที่แล้วบอกว่าเนี่ย เฮ้ย เรียบร้อย เยี่ยม เฮ้ย รอบที่แล้วแม่งเพิ่มเบ็ดแม่งกว่าจะมานะฮะรอบนี้คือมาเลยนะฮะ มาลุ้นอีกว่ามันจะแบบมีหลุมมีบ่อไหมนะมีหลุมมีบ่อนี่คือขาดตัว2ตัวอะไรเงี้ยไม่เอานะขอคูณ10เต็มหน้าจอเต็มหน้ากระดังกระดานกระด้านนะครับผม พลุออกไปยัง หลอกให้เสี่ยวแล้วเยี่ยวไส้กันไปนะวันนี้ กาสวบเข้าไปลูกคูณ10ลูกคูณ10คูณ10ลูก คูณ10ลูก เอาลูกบับเข้าไปคูณ10มานะครับผม บับเข้าไปเท่าไหร่ 3,000 นะผมมาแล้วว่ะเพื่อน 3K ว่ะมันเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้รัวๆเรื่อยๆเรียงๆนะครับผม เป็น30ทะลวงไส้ทะลวงพุง ทะลวงไส้ทะลวงพุงก็มา พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ ตอนนี้กูเปื่อยมาแล้ว3 2 1 0โอ้โหเขียวขึ้นนะโอ้โหถ้ามาอย่างเท่เลยนะรอบเมื่อกี้ มาแบบหมุนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่เอ้ยสะเทือนนะอ่านสะเทือนนะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอายังไงเบ่งครับเบ่งลุกเบ่งรัวๆขอเบ่งรัวๆ เบ่งมามึงเบ่งรัวเกินกูขอกระโดดแล้วกันไม่เอาเบ่งแล้วนะพอแล้วนะเสียงแสบดากซะเหลือเกิน โชโชฮึ ฮึฮึเฮฮึ กูเนี่ยเจ็บคอเลย <laughs> เล่นวัวแล้วมันได้อารมณ์มากนะเสียงมันแสบดากจริงๆนะขออภัยด้วย ไม่ไหวจะเคลียร์นะบางทีเบ่งอย่างเดียวจริงๆตั้งแต่รอบที่แล้วแหละเบ่งอยู่งั้นแหละเบ่งเบ่งไอ้ดิ เบ่งแล้วเบ่งอีกเบ่งแล้วเบ่งอีก เหมียวฉี่ฉวงเฉียงไปหนึ่งทีจังหวะนี้แมวส้มแมวส้มส้มมึงถูกเกิน มันไม่ได้ส้มแพงเหมือนพี่เสือเรานะพี่เสือเรานี่ส้มแบบเกรดพรีเมียมนะอันนี้เป็นส้มแบบ ตกจากต้นนะฮะค่อนข้างถูก แล้วมาตัวนี้อีกแล้วโอ้กูได้แต่ตัวนี้ขอตัวแพงๆหน่อยก็ไม่ได้นะบางทีแต่มันก็ได้อะดีกว่าไม่มานะแต่ว่าแบบมาบ่อยเกิน อ่างเปาเนี่ยแม่งมาทุกคลิปมาทุกคลิปจริงๆวันไหนมีคูณ10มันมาอยู่นั่นแหละ แต่ก็ดีกว่าประทัดแล้วกันนะ <laughs> 10K แล้วนะผู้ชมมารัวๆเลยรัวๆเลยขอสักรอบ ถ้าคูณ10มารอบหนึ่งเลิกเลยสัญญาพี่วัวนะ เรามาสัญญาดีกว่านะผมสัญญาใจนะผมมาลูก <coughs> เสียงแหบแล้วกูแต่ตอนนี้ เอาหน่อยลูกเอาหน่อยพี่บัว กลัวไม่น่ามาเนี่ยนวดยาวๆไป นวดกันให้แบบ เมื่อยนิ้วไปเลยนะโอ้ทุยเมื่อยนิ้วหมุนออโต้ไอ้เหี้ยเมื่อยตรงไหนล่ะอุ้ยสวยทอง ทะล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 องนะผมเพชรพลอยทอยเพชรอุ้ยทุยทองอันนี้ทองไม่เพชรพลอยลอยเพชรนะ ดีดอะไรวะพูดมากที่ให้เลยเฮียวันนี้ เท่าไหร่เนี่ย สูตรลับ50แล้วกันนะครับ เอา มาครับ เยี่ยมโอ้โหรอมาเนิ่นนานยาวนานเถอะเหลือเกินแตกโหดเหมือนโกดหมีนะผมพี่วัวเราวันนี้ กราบเลยแตกเหมือนประชดประชันกันนะฮะเรียบร้อยโรงเรียนจีนได้ไปทั้งหมด 20K ครับท่าน เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าคือแถมมีแถมไหมคือมีแถมป่ะหมดอ่ะโอเคพอก่อนแล้วกันนะครับพยายามจะไม่ต่ำกว่า 20K ก็ได้ไปทั้งหมด 20K เลยนะครับผมกับพี่บัวรอบที่2รอบนี้คือสุดจัดประหลัดยังบอกกันเลยนะท่านผู้ชม ก็เป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะฮะอยากนะอยากรู้อะอยากรู้มากอะ ก็มาแคปขิงข่าตะไคร้กันได้เลยนะใครแตกโคตรมันโคตรมีก็มา ลิงก์อยู่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอล่ำลาไปก่อนเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวไปผมบ๊ายบาย ยินพันเชย